เป็นไปไม่ได้ที่คุณคิดเป็นลบแล้วคุณจะส่งพฤติกรรมออกมาเป็นบวก หรือว่าคุณคิดเป็นบวกแต่คุณจะส่งพฤติกรรมออกมาเป็นลบ มันทำไม่ได้นะครับผม มนุษย์ไม่มีความสามารถที่จะทำแบบนี้ผมบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมา พูดถึงปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ที่สงสัยครับผมว่าเราเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงลูกของเราแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของเขาอยู่ดีครับผมคือผมต้องบอกคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ก่อนนะครับว่า มนุษย์เรานะครับพฤติกรรมของเราเนี่ยมันเป็นปลายเหตุครับผม แต่ต้นเหตุหรือว่าจุดกำเนิดของทุกๆพฤติกรรมของมนุษย์เรานะครับมันมาจากความคิดหรืออาจจะมาจากความเชื่อแล้วก็ค่านิยมต่างๆที่คนคนนั้นมีนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่านิยมความคิดหรือว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่มันทำให้คนคนนั้นเขามีพฤติกรรมออกมาแบบนั้น ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่หรือว่าสิ่งที่เรากำลังมองอยู่ปวดหัวอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นปลายเหตุมากกว่ามันเลยทำให้มีบางคนบอกว่าถ้าเกิดเราใช้จิตวิทยาในการเลี้ยงลูกหรือเราเข้าใจความคิดของเขาเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเขาด้วยเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกเราเนี่ยได้อย่างยั่งยืน นั่นคือเป็นเหตุผลที่มันอยู่เบื้องหลังของการที่เราควรจะเข้าใจจิตวิทยาเบื้องต้นหรือว่าพอจะเข้าใจจิตวิทยาบ้างในการเลี้ยงลูกนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าพฤติกรรมเนี่ยมันคือปลายทาง ของ ในการแก้ปัญหาถ้าเกิดเราอยากจะแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยเราควรจะแก้ที่ความคิดของเขาแล้วก็แก้ที่ความเชื่อที่เขามีต่อสิ่งนั้นที่เขากำลังทำอยู่มากกว่า ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับมันคือเป็นวงจรวงจรหนึ่งครับผมหรือว่าเป็นไซเคิลหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในการเลี้ยงดูในบ้านของเราเองเนี่ยแหละครับผม อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองคิดตามผมดูนะครับผม เด็กนะครับผมตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคือเขาก็เรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาตามสัญชาตญาณตามกลไก ที่ร่างกายเรามีกันมานะครับผมที่ถูกสร้างมามันเป็นแบบนี้ ซึ่งการเลี้ยงดูเนี่ย มันก็คือพฤติกรรม และการเลี้ยงดูของเราเนี่ยมันจะถูกกระทำออกไปเนี่ยคนที่รับเนี่ยก็คือเด็กถูกไหมครับผม พอเด็กเนี่ยได้รับพฤติกรรมหรือว่าการเลี้ยงดูเนี่ยพฤติกรรมที่เขารับมา เขาจะได้รับไม่ได้เพียงแค่เรามองเห็นหรือที่เราเข้าใจแค่นั้นแต่พฤติกรรมที่เรากระทำต่อเขา ไม่ได้กระทำกับเขากระทำมากไปและกระทำน้อยไปด้วยนะครับผม ทั้งหมดเลยครับผมมันจะไปสร้างความคิดบางอย่างไปสร้างความเชื่อบางอย่างในตัวของลูกคุณ และความคิดและความเชื่อต่างๆในตัวของลูกคุณนี่แหละ มันก็จะเป็นต้นกำเนิดหรือว่าเป็นสาเหตุของพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา แล้วพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาคล้ายๆกันเลยครับผมคล้ายๆกับการเลี้ยงดูของเรา แต่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาเนี่ย มันถูกส่งออกมาใครเป็นคนรับครับผม สิ่งแวดล้อมหรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เลี้ยงดูเขาเป็นคนรับถูกไหมครับผม และพฤติกรรมที่ถูกส่งออกมาเนี่ยคนที่รับ จะรับแค่นั้นหรือเปล่าไม่ใช่เหมือนกันเลยครับผม พฤติกรรมที่ถูกกระทำมาหรือว่ารับมาเนี่ย จากเด็กนะครับผมพ่อแม่ก็จะมีความเชื่ออะไรบางอย่างมีความคิดอะไรบางอย่างกับคนที่กระทำกับเขาก็คือลูก แล้วพอความเชื่อหรือว่าความคิดของคุณพ่อคุณแม่ที่มีอยู่นี้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนครับผม พฤติกรรม ของพวกคุณ ที่จะกระทำ ตอนลูกของคุณอีกทีหนึ่ง มันจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับผมมันคือวงจรหรือว่าไซเคิลหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านของเราจากการเลี้ยงดูของเราครับผม ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่เอาสิ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยว่าพฤติกรรมเนี่ยมันคือปลายทางแหละ แต่ต้นเหตุหรือว่าสาเหตุของพฤติกรรมเนี่ยมันมาจากความคิดแล้วก็ความเชื่อของคนคนนั้นนะครับผมเอาตัวเนี้ยเป็นตัวทำความเข้าใจในการอธิบายไซเคิลนี้ที่ผมกำลังจะพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง เราเริ่มที่ตัวของเราเอง พอเราเลี้ยงดูลูกของเราการเลี้ยงดูถือว่าเป็นพฤติกรรมถูกไหมครับผม เราเลี้ยงดูเขาจากสิ่งที่เรารู้จากสิ่งที่เราเข้าใจจากสิ่งที่เราเชื่อ เราเลี้ยงดูเขาไปครับผมเหมือนเราส่งการเลี้ยงดูออกไป พฤติกรรมนี้ถูกส่งออกไปคนที่รับคือใครครับผมคือลูกคุณพ่อคุณแม่ พอเขารับพฤติกรรมหรือว่าการเลี้ยงดูของคุณเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้รับเฉยๆแบบนี้ แต่พฤติกรรมที่เขาได้รับมาเนี่ยมันจะไปสร้างความคิดไปสร้างความเชื่อหรือว่า ค่านิยมต่างๆครับผม ในความคิดของเขา แล้วพอเขามีความคิดและความเชื่อต่างๆในตัวของเขาแบบนี้จากไหนครับผมจากการเลี้ยงดูของพวกคุณนี่แหละ พอเขามีสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้แหละมันถึงจะส่งทอดออกมาเป็นพฤติกรรม ของพวกเขา พอพฤติกรรมพวกเขาถูกส่งออกมาคราวนี้ใครเป็นคนรับครับผม สิ่งแวดล้อมหรือตัวคุณพ่อคุณแม่เองเป็นคนรับถูกไหมครับผม พอเขาส่งพฤติกรรมของเขาออกมาแบบนี้ปุ๊บ คนที่รับคุณก็ไม่ได้รับพฤติกรรมของเขาแค่นั้นแต่พฤติกรรมที่คุณได้รับมา มันจะไปสร้างความคิดบางอย่างทั้ง positive ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีและความเชื่อที่ดีและความเชื่อที่ไม่ดีจากที่คุณรับพฤติกรรมของเขามา พอคุณรับมาปุ๊บสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นความคิดและความเชื่อของคุณ ความคิดและความเชื่อของคุณเนี่ยมันก็จะส่งตรงๆไปยังพฤติกรรม ที่คุณจะกระทำต่อเขา แล้วมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับผม วนไปเรื่อยๆมันจะเสริมแรงกันไปเรื่อยๆพอมันเป็นแบบนี้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยลองนึกตามผมดูช้าๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรายังเชื่อว่าหรือว่าเรายังคิดว่าลูกของเราเนี่ย ไม่มีทางแก้ได้ หรือไม่มีทางสอนได้ หรือไม่มีทางกลับตัวได้ครับผม ความคิดและความเชื่อของเราแบบนี้เนี่ยที่มันอาจจะค่อนข้าง negative นะครับผมมันก็จะส่งพฤติกรรมที่มันเป็น negative เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ที่คุณคิดเป็นลบแล้วคุณจะส่งพฤติกรรมออกมาเป็นบวก หรือว่าคุณคิดเป็นบวกแต่คุณจะส่งพฤติกรรมออกมาเป็นลบ มันทำไม่ได้นะครับผม มนุษย์ไม่มีความสามารถที่จะทำแบบนี้ผมบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อน ดังนั้นถ้าคุณคิดลบหรือยังคิดแบบเหมือนประมาณว่า เป็นไปไม่ได้ที่ลูกเราจะดีขึ้นกว่านี้หรือว่าลูกเราเป็นคนที่ดื้อไม่เชื่อฟัง ถ้าคุณคิดแบบนี้ความคิดและความเชื่อนี้มันจะส่งพฤติกรรมบางอย่างที่คุณกระทำทวดหรือว่ากระทำเข้าหาลูกของคุณนะครับผม ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี พอคุณทำพฤติกรรมที่ไม่ดีกับเขาพฤติกรรมที่ไม่ดีนี้แหละมันจะไปสร้างความคิดไปสร้างความเชื่อที่มัน อาจจะดีหรือไม่ดีไม่แน่แต่ มีแนวโน้มที่มันจะไม่ดีมากกว่าครับผม พอเขามีแนวโน้มหรือว่ามีพฤติกรรมที่เขาได้รับมาที่มันไม่ดีมันก็จะไปสร้างความคิดที่ส่วนใหญ่ที่มันน่าจะไม่ดีแล้วมันก็จะส่งพฤติกรรมที่มันไม่ดีออกมาจากตัวเขาใครเป็นคนรับครับผมคุณก็จะเป็นคนรับ พอคุณเป็นคนรับปุ๊บคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่แย่มันก็จะไป reinforce หรือว่าไปเสริมแรงความเชื่อและความคิดที่คุณเคยมีอยู่ก่อนหน้าที่มันแย่อยู่แล้วด้วยนะครับผมให้มันแย่ลงไปอีกแล้วพฤติกรรมที่คุณได้รับมา มันก็จะไปเสริมความคิดและความเชื่อที่มันจะส่งตรงๆไปพฤติกรรมที่คุณจะไปเลี้ยงดูเขาต่อ แล้วมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่ตามทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันลองย้อนกลับไปดูซ้ำดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ถ้าเกิดเราเคยเจอกัน ผมจะขอร้องคุณพ่อคุณแม่อย่างหนึ่งครับผม ผมจะขอร้องพวกคุณว่า ถ้าเกิดลูกคุณดื้อมากๆครับผมเช่นเขาเป็นคนที่พูดโกหกอยู่ตลอดเวลา แน่นอนว่าการที่เขาทำแบบนั้นมันทำให้คุณมีความคิดและความเชื่อไม่ผิดนะครับผม มันมีโอกาสที่ทำให้คุณมีความคิดแล้วก็ความเชื่อที่ว่า เขาเป็นเด็กโกหกเขาเป็นเด็กที่ไม่ดีเขาเป็นเด็กที่ยากที่จะเลี้ยงอะไรแบบนี้ครับผม สิ่งที่คุณคิดเหล่านี้มันจะส่งไปยังพฤติกรรมของคุณตรงๆเลยครับผม ตรงๆแล้วมันก็จะไปสร้างความคิดและความเชื่อบางอย่างในตัวลูกของคุณ แล้วมันก็จะวนแบบที่ผมบอกซึ่งสิ่งที่ผมขอร้องคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราเคยเจอกัน คุณน่าจะเคยได้ยินว่า คุณสามารถมองลูกคุณเป็นคนใหม่ แบบที่เขาไม่เคยทำผิดหรือไม่เคยทำสิ่งนั้นที่เรียกว่าไม่ดีเนี่ย มาก่อนเลยได้ไหมครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถมอง สิ่งนั้นให้เห็นได้นะครับผม ลูกของเราเนี่ย จะไม่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเลยครับผม เพราะว่าต่อให้เขาทำดีหรือว่าต่อให้ช่วงจังหวะที่เขารับพฤติกรรมที่มันไม่ดีกับจากคุณเนี่ย หรือความเชื่อที่มันไม่ดีจากที่มันมาจากความเชื่อที่มันไม่ดีจากคุณเนี่ยต่อให้เขาคิดได้ แล้วมันถูกกระทำส่งออกมา ความเชื่อและความคิดเก่าๆของคุณเนี่ยมันจะหักล้างและทำลายล้างสิ่งนั้นทิ้งไปอยู่ดีแล้วมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับผม ดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงหรือปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของตัวลูกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ความคิดของเราก่อนเลยนะครับ